ในที่สุดก็ถึง2อาทิตย์ เพราะว่าเราจะได้ตัวม่วงยังไงล่ะ โอเค แล้วก็เปิดกันเลย 29 ครั้ง ลูกแก้วต้องมาแล้ว โกเคสึ ปึ๊บ ต่อยไป อึ๊บ ชง ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ยง ยังไงเนี่ย เฮ้ย กี่ครั้งละ โอ้ยงมา 39 ครั้ง ไม่ออกทอง เป็นไปได้ หงุดหงิดว่ะ แลก เดี๋ยว ถ้าไม่ออกเดี๋ยวไปแลกใหม่ คือมันเกินไป โชะ เดี๋ยวแลกแม่งให้หมดเลย คือแม่งเกินไปอ่ะ โคตรเซ็ง แบบ เอาไม่ได้ อ๋อไม่พอ 3 ใบ เจอกัน มาไหม <sighs> GM 40 ใบ ไม่มีความหวังแล้วตอนเนี้ย แม่งหมดไฟกับเกมนี้ละ <sighs> โคตรเศร้าอ่ะ อะไรวะ ใบสุดท้าย มาดิ ปึ๊บ โอ้โห 43 ครั้ง รับภารกิจไปก่อน ขอฟาร์มไอ้นี้ก่อน ของ เดี๋ยวไปเปิดของทองกัน คือแบบ เกินจีม อะไรนะ บ้านมีปาร์ตี้ เติมดีไหม มันเกินไปอ่ะ 43 ครั้งเลยนะเว้ย เฮ้ย ไม่ทอง มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมที่แบบไม่ทองสักครั้งอ่ะ เศร้าชิบหายวันนี้ เนี่ยตัวก็มีแค่นี้ พูดแล้วน้ำตาจะไหล แม่ง ไปเลย เวลอัพไหม เอียน มาอัพแล้ว อย่าเพิ่งเด้งตอนนี้เปิดของทองก่อน ปุ๊บมีกี่ใบ ได้เกียนโอ้50ได้อะไรบ้าง เปิด รุ่น HP โอ้ไม่เงียบ ทำไมไม่ออกเป็น HP เปอร์เซ็นต์ละเฮ้ย นี่โอ้ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ อย่างน้อยช่องบนก็ไม่ออกป้องกันเลยวะ หมดไฟวันนี้แม่งอุตส่าห์ตื่นแบบ ตีห้า เพื่ออะไรครับเนี่ย นี่ก็ HP ความเร็วโอ้ย เปลี่ยนดีไหม เดี๋ยวเคยซื้อแล้วกัน ไม่มีอารมณ์ทำอะไรแล้วตอนเนี้ย คือแบบ ตื่นตีห้าเพื่ออะไรอ่ะ อยากถามตัวเอง คือแบบ เมื่อวานใช่ไหมก็แบบ ไปช่วยเขายกน้ำ แบบเอาของไปให้เขาที่เชียงรายอ่ะตอนนี้เชียงรายกำลังน้ำท่วม เดี๋ยวถ่ายคลิปเอา บรรยากาศท้องยกน้ำมาฝากแต่อันนี้ขอตี อะไรเนี่ย อันนี้ก็แชทกิว โอ้โหเกิน โคตรขิงอ่ะโอ้เพื่อนคนในกิวดูดิ มันขิงผมยับเลยอ่ะโอ้ โห คือหมดไฟอ่ะ หมดไฟในการเล่นเลยอ่ะเฮ้ย มาหน่อยเพื่อน คนในคิว มาหน่อยหนึ่งพี่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างลงคลิป แบบ ยังไงอะมันว่างแต่มัน ยกน้ำยกอะไรแล้วมันทำงานแล้วมันเหนื่อยอะมันขี้เกียจทำ ขี้เกียจทำคลิป ไปเลย ไม่ต้องสนจากคอจากตัวละคร ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะถอนหายใจทั้งคลิปละ ชีวิตแม่งแสนเศร้า รีบจบ ทองเหลืองไหมโอ้ ฟ้าหลังช่าง แบบ วันนี้คง ได้แค่นี้